และเราได้รับเกียรติจากคุณรัตนานพนะครับจันทรัตน์รองผู้จัดการฝ่ายรายการสามสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดนะครับมอบรางวัลให้นะครับเป็นทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาท และ ยังให้เกียรติมอบรางวัลดัชชี่บอยประจำปีนี้กันต่อเลยนะครับผม
ครับผม ขอเชิญครับผู้มอบรางวัลและเชิญถ้วยรางวัลนะครับผม คุณแบงค์ โทรศักดิ์สำราญมนต์ครับผมและก็ผู้เชิญป้ายรางวัลครับคุณอ้นทรงวุฒิศรีเชิดชูธรรมครับ
ตื่นเต้นครับ
โอ้ยหลายปีแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว
แหมมีแซวนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลดัชชี่บอย สองพันสิบสอง ได้แก่ ดี สาม ครับ
น้องโน่นะครับผม
ทำหน้างงเลยนะฮะ ดีใจด้วยนะครับ
แสดงความยินดีด้วยครับ หล่อเข้ม เกาหลีมายังไงแต่หน้าไทยเรายังไงก็ยังไม่ตาย นะผมว่าขอคงเอาไว้สักหนึ่งคน เพราะหนุ่มน่าจะไทยเอาไว้ป่ะ ใช้เราส่วนตัวไหมส่วนตัว
ส่วนตัวมากเลยครับพี่
ส่วนตัว
โอเคเราได้ทราบแล้วนะครับว่าดัชชี่บอยดัชชี่เกิร์ลเนี่ยสองคนนั้นเป็นใคร
โอเคครับแล้วขอเชิญรุ่นพี่นะครับดัชชี่นะครับมอบ trophy กับผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยนะครับผมเชิญครับ ถือว่าทุกคนได้เข้ามาร่วมตามความฝันของตัวเองก็ถือว่า ตัวเองก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับได้มีความหวังเกิดขึ้นในชีวิตแล้วนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับคุณปิยนุชพริ้งพร้อมนะครับผู้อำนวยการฝ่ายผลิต และพัฒนาธุรกิจพฤกษาคลินิกนะครับขึ้นมอบรางวัล gift voucher จากพฤกษาคลินิกมูลค่า หนึ่งแสนบาทนะครับให้กับดัชชี่บอยและดัชชี่เกิร์ลด้วยครับ
ครับผมและก็ขอเชิญครับคุณอนุรีอนินบงครับผมกรรมการบริหารบริษัท Make Up Technic International ครับผมจำกัดมอบรางวัล gift voucher ครับเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ มูลค่า หนึ่งแสนบาทให้ดัชชี่บอยและดัชชี่เกิร์ลของเราไปใช้แบบฟรีๆตลอดหนึ่งปีด้วยครับ
ครับเชิญน้องเบล
และก็ขอ เชิญคุณกุ๊กกิ๊กกุลชาสกุลเพชรด้วยครับมาเชิญป้ายรางวัลด้วยนะครับ
อา ครับและน้องเบลอารีรัตน์นะครับเชิญป้ายรางวัลสำหรับ gift voucher พฤกษาคลินิกด้วยครับเชิญครับ ถูกอกถูกใจกันไหมเอ่ย แต่แค่นี้สำหรับความมีความมากนะครับสำหรับทุกคนทำเต็มที่ฮะ รางวัลพิเศษของเรานะครับขึ้นมอบ gift voucher ให้สำหรับ ดัชชี่บอย แอนด์ เกิร์ล ของเราครับ